สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาประยุกต์ต่อยอดนะครับจากคลิปสอนที่เคยทำคลิปสอนไว้นะครับ นั่นก็คือการแปลงภาพนะครับจากข้อความด้วย OCR นะครับ ซึ่งครูอภิวัฒน์ได้ทำเป็นคลิปสอนไว้นะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าชมนะครับเดี๋ยวจะแชร์ลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับ ซึ่งถ้าเรามีภาพที่มีตัวหนังสืออยู่ในนั้นนะครับ พอใช้คำสั่งนะครับสคริปต์ซึ่งสคริปต์ก็แชร์ไว้ใต้คลิปสอนเหมือนกันนี่นะครับก็จะมีสคริปต์ให้ Copy วางได้เลยนะครับ จากนั้นมันก็จะแปลงจากภาพให้กลายมาเป็นเทคแล้วก็บันทึกลงชีตนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับผมจะเอามาประยุกต์ต่อก็คือนะครับ ถ่ายภาพบัตรประชาชนนะครับเสร็จแล้วก็อัปโหลดเข้ามาแล้วก็ทำการ OCR นะครับแล้วก็แปลงเป็นข้อความแล้วก็เอามาใช้ประโยชน์ต่อทำยังไงนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับตัวอย่างนี้นะครับได้ประยุกต์เป็นระบบลงทะเบียนเข้าพักนะครับ ซึ่งนะครับเราจะต้องทำการอัปโหลดภาพบัตรประชาชนนะครับก็ไปถ่ายภาพใช้มือถือถ่ายธรรมดานี่แหละครับ สมมติว่าเป็นสมชายนะครับก็ถ่ายภาพในมือถือนะครับ จากนั้นก็กดปุ่มอัปโหลดนะครับภาพบัตรประชาชนนั้นเข้ามาเลยนะครับ เสร็จแล้วระบบก็จะไปอ่านนะครับหรือว่าไป แปลงจากรูปภาพนะครับ บันทึกเสร็จเนี่ยก็จะแปลงประมวลผลแล้วครับ เนี่ยแปลงสำเร็จก็จะเอาข้อมูลที่แปลงนั้นนะครับใส่เข้ามาในฟอร์มแบบนี้เลยนะครับสมชายเกิดวันที่ที่อยู่อะไรเงี้ยนะครับ จากนั้นเราก็มาคีย์ข้อมูลต่อได้เลยนะครับสมมติว่าผมจะ กรอกข้อมูลนะครับทะเบียนรถยนต์นะครับ เป็นอบนะครับ9999นะครับ วันที่เข้าพักวันที่เท่าไหร่นะครับก็เลือกได้เลยนะครับจากนั้นก็ลงทะเบียนนะครับ พอลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับข้อมูลก็จะถูกบันทึกนะครับลงไปใน Google Sheet แบบนี้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งคีย์ข้อมูลว่าเลขประชาชนชื่ออะไรเกิดวันไหนที่อยู่อะไรนะครับก็มาคีย์ข้อมูลเพิ่มเฉพาะส่วนที่เราต้องการได้เลยนะครับ หรือนะครับอีกคนหนึ่งนะครับจะลองดูนะครับเมื่อกี้สมชายนะครับตอนนี้เป็นสมพงษ์บ้างนะครับก็ อัปโหลดนะครับ ใช้มือถือถ่ายภาพบัตรประชาชนนะครับ เสร็จแล้วระบบก็จะทำการอัปโหลดเข้ามาแล้วก็ทำการสแกนนะครับ OCR เมื่อสแกนเสร็จก็จะประมวลผลนะครับแล้วก็จะดึงเทคนั้น จากชีตนะครับมาใส่ในฟอร์มให้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับพอได้ข้อมูลเสร็จเราก็ กรอกข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปนะครับตามที่ต้องการนะครับ ทะเบียนรถนะครับกท นะครับ55555อะไรเงี้ยนะครับ ก็ใส่ข้อมูลเข้าไปนะครับ วันที่เขาพักนะครับ วันนี้อะไรเงี้ยนะครับ ก็กดลงทะเบียนเข้าไปนะครับ พอลงทะเบียนเสร็จข้อมูลก็จะไปบันทึกนะครับ ลงใน Google Sheet แบบนี้เลยนะครับ เราจะไปเพิ่มระบบ line แจ้งเตือนอะไรเข้าไปอีกก็ยิ่งสบายเลยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการต่อยอดนะครับในการใช้งาน OCR นะครับ จากคลิปนี้นะครับก็มาต่อยอดเป็นระบบสแกนบัตรประชาชนนะครับ ยังไงก็ไปลองศึกษาโค้ดแล้วก็ลองทำตามดูนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ